ผัดเครื่องใน เครื่องในไก่ เด็ดเนาะ
อืม
<chuckles> อันนี้เตาก็จะแบบ
มินิมอลนี่มัน
สมัย อืม มีหม้อมีในใจอีกแล้ว เออเนาะ ครัวแบบ
เอาแบบบ้านๆครัวบ้านๆครัวไทยบ้าน
อืมครัวบ้านบ้าน อืม ครัวไทบ้านเรานี่ล่ะครับ แบบบ่เปลืองแก๊สเนาะครับ แต่ว่าก็สิ อั่น
ควนแหน่
ควันแหน่ก็สิ
แซ่บปาก
ก็สิสู้ชีวิตกับควันนี่ล่ะ อืม รอกระทะร้อนเนาะครับ
ฮ้อน
อืม ตอนนี้ครกก็พร้อมกับ อั่น พริกอยู่ในครกพร้อม โอ้ เข้าท่า อืม แบ็กกราวนด์มีฮอดจักรยาน อ่ะ
อยู่มาใช่
ก็ใส่ บักพริกบักพายตำไว้แล้วเนาะครับ ใส่ ใส่เข้าไป ใส่หลายก็สิเผ็ดหลายล่ะเนาะ กระทะเริ่มร้อนแล้วครับ ต่อไปใส่หยังบัดนี้
ใส่ใส่ตับผัดให้มัน
อืม
หายคาว
เออ ใส่ อั่น เครื่องในก่อนเนาะนะครับ ผัด อืม
นี่
เนี่ยครับ เครื่องใน เครื่องในไก่ของเรา ใส่ลงไปแล้ว ใส่ลงไปอีก อืม มาอีกแล้วคนลูกค้าซื้อของ
ใส่ผัดอันนี้สุกดอก
อืม นะครับ ไปขายของก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาใหม่
โอ้ยสมาบักพริก
ใส่ลงไปแล้วก็เริ่มผัดนะครับ โคเลโคเลให้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็สิใส่หยังบัดนี้
บ่ทันใจ
เอาใส่
หาใบมะกรูดก่อนใบมะกรูดน้อยหนึ่ง
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดเรานี่แหละใส่ลงไปกับข้าว
ใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับ แล้วก็ โอ้ นี่แหละครับ ครัวบ้านบ้านก็จั่งซี้ล่ะ สิจาม เออ เริ่มสิ อั่น สุกแหน่แล้วเดะนะ อือ น่าสิพอใกล้ได้แล้วมั้ง
ใส่เครื่องปรุง
ซอสฝาเขียวนะครับ เครื่องปรุงลงไป
กระเขียว
น้ำมันหอยนะครับ อืมเทจวกจาก
ซอสหอย
ให้มันบึมบั่มคือเก่าล่ะ ซีอิ๊วขาว นี่อันนี้ ผงนัวหัวโลกนี่
ตาล
คันได้บ่ใส่ก็บ่ได้ดอกเนาะนี่
อืมหลายเสียบหลาย
โอ๊ย
รสดี
อันนี้หยังรสห้างเออ
รสดี
รสห้าง ใส่รสห้าง อ่า บัดนี้ผัดลงไปบัดนี้
ตบท้ายด้วยน้ำตาล
อืม น้ำตาลพะนะ อืม พู้นน่ะโอ๊ย
นิดนึง
มักหวานแท้เนาะบัด อืมครับ พอแล้วปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็
คนโคเล
ผัดแล้วก็จะใส่พริก
ผัดโคเล จะใส่พริก
พริกหยวก
ก็จะมีพริกหยวกนะพริกหยวกลงไป
อืม ใส่พริกหยวกก่อน
ก็คือผัดกะเพรานั่นแหละเนาะครับเนาะอืม
เออ นี่
นั่นแหละเดี๋ยวกะกะเพราก็จะใส่ทีหลังเนาะให้มันแบบ
กะเพราก็ตกท้าย
มันสิเละโพดเนาะกะเพราก็ใส่แบบ ทีแรก อาเริ่มเป็นสีสัน เรียบร้อย คนหุยๆหอมระหุย
ต้องหนูบ่ได้
อืม
หัวว่าสิเอาไว้ทอดนะ มานำกันเฉย
อันนี้ก็ท่ากันเลยอันอันเตาแบบว่าระบบแบบ
จุ
จุเอา <laughs> จุ มันผ่อนบ่ได้เนาะก็ต้องจุเข้าดึงเข้าดึงออกอะ
จุอย่างเดียว จะเติมน้ำนิดนึงเพราะว่ามักน้ำ
อืม น้ำนิดหนึ่งก่อนนะจุมักน้ำ
บ่นิดละ
อืม อืมใส่หลายแท้
คนกินมักน้ำแถม
อืม อืม เงี้ยนี่มักน้ำ
ให้มันฟดก่อนรอ
ก็รอฟดเนาะครับเดี๋ยวจั่งสิใส่อั่น
กะเพรา
กะเพราเทียมนี่เป็นอันเสร็จพิธี
รอรอ
รอก่อนเนาะครับเนาะ ครับเริ่มฟดแล้วนะครับได้ที่แล้ว ก็สิเอากะเพราใส่เนาะครับบัดนี้
จุ่มจุ่ม
ก็หลังจากนั้นก็สิคนโคเลก็เป็นอันเสร็จพิธี ครับ เห็นว่าน้ำหลายนี่ก็มักน้ำเนาะครับเรือนนี้เขามักน้ำอืมเรียบร้อยแล้วนะครับสุกแล้ว
ตักได้
ตักได้เตรียมกิน ได้เลย
น้ำลายย้อนหยังได้นอนย้อนมักน้ำ
อืม คนละหุยเลยบัดนี้ เนาะครับ
ผัดคืออ่อม
อืมคือจั่งอ่อมนี่น้ำหลาย
เพราะว่ามักน้ำเด้อ
อืมโอเคนะครับเนาะ เรียบร้อยแล้ว ครับไปกินกันบัดเที่ยนี้โอเคสวยงาม
ควรห่วยห่วย
เริ่มแล้ว ฝีมือมิตรใหญ่ผัดคะน้าหมูนะครับมื้อนี้ หมูเกือบกรอบแบบบ่กรอบแต่ว่าก็ ทำท่า ทำท่ากรอบเอา เออ
ควนกับเพราะควนเด้อ
คนคักคนแหน่เนาะ
ควนมินิมอล
คนคักคน ครัวแบบว่าอั่น เป็นครัวเอาต์ดอร์เนาะอือ พู้น จักว่าใส่หยังบุ เบิ่งเอาโลดเนาะครับ
ส้นโตหรือส้นโตแม่แต่ดิมึง
ผงนัวสิบัดนี้ผงนัวหัวโลก
ไอ้ตองมาแล้ว
บ่เห็นหน้าจักเที่ยว่ะ
นายไปขายของเร็วๆ
ฝรั่งฝรั่ง
ขายของก็เลยขาดตองซั่นก็สิสุกแล้วแหมจั่งได้มาอีกรอบหนึ่งบ่ทันการเลย
ไอ้ฟอง
คนก็มาซื้อถูกจังหวะพอดีซื้อของก็ได้
ฟอง อ่ะจะตักแล้วนะพอแล้ว
อ่ะ
ตักแล้ว
สุกแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว สีสันสวยงามน่ารับทาน อันนี้ก็คืออีกหนึ่งเมนูเนาะครับแล้วก็เหลืออีกเมนูหนึ่งก็คือหยัง
ผัดตับผัดเครื่องใน
ผัดเครื่องในอืมอันนี้ก็เป็นผัดคะน้าหมูสดนะครับ
สีแดง ถือ อันนี้สิตักจานมาให้คุณทราย
อืม อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปกินบัดนี้เอาโอ้ยห่วยห่วย หมักแตงใส่หมูยอนะครับ ตำพริกก่อน หมักพริกแห้ง เป็นตาเผ็ดดีบ่ อืม นั่นแหละแหลกแล้วนะครับแล้วก็แหลกแล้วก็ปรุงรส ตามใจชอบ ต้องปรุงรส โอ้ขึ้นหลายแถะผงนัว ปลาแดกมีเหรียญคือเก่าคือเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เค็มบัดโทแล้ววะบัดนี้ นะครับ อืม อันนี้ กระเตียดนะครับ อืมบักกอก บักกอกก็เป็นซุปเงาเละ
อืมต้มเลือด
อืมเป็นทรงเละๆบักกอก เดี๋ยวบักนาวนะครับ นาวใส่สามเปียง มักสม ตำมัน แตงนี่ใส่แบบ สมๆนะก็สิแซ่บอยู่ อืม นะครับ จากนั้นก็ใส่แตงนะครับแตงที่ฝานไว้แล้วนะครับ อืม เบิดเลย มันบ่หลายดอกน้อยเดียว อืมอืมครับ อืม ยั่วยั่วบัดนี้ อืม ทิ่มบัดนี้เป็นไง อืมนัว หมูยอนะครับใส่ ลวกไปแล้ว หมูยอ ใส่มือเลยนะครับกินเอง อืมอืม อืม อืมก็ว่าตำกะสิยั่วยั่วซื่อๆ คนคนโคเลก็พอนะครับมันสิ คนโคเลซื่อๆนะครับมันสิ หมูยอสิ เละโพด ซิมเบิ่งนะครับ โอเคนะครับอิ่มลืมเบิ่งบา ครับ สีสันเป็นจังเสียบบ่ เสียงปวดคุกบัดนี้ นะครับ ประมาณนี้แหละครับเปรียบบางหน้าไหมครับ แต่เสียบอยู่ นะครับ